เปิดคำทำนายฝันถึงสัตว์บอกโชคลาภแม่นๆ เรียกได้ว่าใกล้วันหวยออกทีไร ฝันถึงสัตว์อะไร เป็นอันต้องเอามาตีเป็นเลขเด็ดเลยทีเดียว และเช่นเคยค่ะ เคยได้ยินโบราณว่ากันไหมคะ ที่เขาบอกว่าเป็นความฝันยามใกล้รุ่งตีสี่ตีห้า เรื่องนั้นก็จะเกิดขึ้นจริงภายในสามวัน แต่อย่างไรก็ตาม การตีความฝันจากสิ่งที่เราพบเจออาจไม่ตรงตามที่คิดเสมอไป จึงจำเป็นต้องมีคำทำนายเกี่ยวกับความฝันเพื่อตอกย้ำความแม่นยำเหล่านั้น ซึ่งตามความเชื่อของคนโบราณ นอกจากจะฝันถึงเรื่องราวต่างๆแล้ว การฝันถึงสัตว์ก็สามารถบอกลางบอกเหตุในอนาคตได้ และนอกจากนี้การฝันเห็นสัตว์ยังเป็นการทำนายเลขมงคลให้แก่ผู้ฝันได้อีกด้วย ใครที่ฝันเห็นไก่ คำทำนายว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคทางการเงิน หรือจะมีคนนำโชคลาภมาให้คุณ บ้างก็เป็นช่วงของการมีลาภลอยเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง เลขนำโชค เก้า ศูนย์ สาม ฝันเห็นงู ทำนายว่าหากเป็นคนโสด คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักแบบกระทันหัน และหากเป็นคนมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนั้น มีโอกาสที่คู่ของคุณจะตั้งครรภ์สูง เลขนำโชค ห้า เก้า หก สี่ ฝันเห็นจิ้งจกหรือตุ๊กแก ทำนายว่าคุณจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค หากเป็นในเรื่องของงาน คุณจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า เลขนำโชค หนึ่งเจ็ด และ หนึ่งสี่เก้า ฝันเห็นช้าง ทำนายว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคจากการเดินทาง อาจได้รับโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ เลขนำโชค เจ็ด หนึ่ง ฝันเห็นตะขาบ ทำนายว่าคุณจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาทำความรู้จัก หรือทำความสนิทสนมในเชิงชู้สาว เลขนำโชค หก แปด สาม ฝันเห็นเต่า ทำนายว่าในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบโชคจากสัตว์สี่เท้าและสัตว์สองเท้า เลขนำโชค ห้า สอง แปด ศูนย์ ใครที่ฝันเห็นแมงมุม คำทำนายว่าคุณต้องระวังเรื่องของการถูกคดโกง หากในฝันเป็นแมงมุมขี่ซ้อนกันหลายๆตัว ทำนายว่าฝันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี และศัตรูจะเปลี่ยนเป็นมิตร เลขนำโชค เจ็ด แปด หก สาม ฝันเห็นแมวดำทำนายว่าในช่วงนี้คุณจะมีเคราะห์ครั้งใหญ่ และจะมีเรื่องทำให้คุณต้องอับอายแบบคูณสอง เลขนำโชค สี่ เก้า หนึ่ง ฝันเห็นเสือทำนายว่าเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภมาให้ และคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่หากในความฝันคุณฆ่าเสือตาย ทำนายว่าคุณจะหมดเคราะห์หมดโศก เลขนำโชค ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ฝันเห็นลิง ทำนายว่าหากเป็นคนมีคู่มีเกณฑ์ที่คนรักของคุณจะนอกใจ หรือนำความทุกข์ใจมาให้กับคุณ เลขนำโชค แปด ศูนย์ สอง ฝันเห็นปู ทำนายว่าคุณอาจจะได้รับโชคลาภมาแบบไม่คาดฝัน และอาจได้รับข่าวดีจากเพื่อนฝูง เลขนำโชค สี่ หก ฝันเห็นนก ทำนายว่าคุณจะได้รับโชคจากสัตว์สี่เท้าและสัตว์สองเท้า นอกจากนี้คุณยังมีโชคทางการงานอีกด้วย เลขนำโชค แปด หก สี่ ฝันเห็นสุนัข ทำนายว่าหากในความฝันคุณถูกหมากัด ให้คุณระวังคนใกล้ชิดนำปัญหาทุกข์ใจมาให้ และหากในความฝัน หมาเลียแข้งเลียขา ทำนายว่าศัตรูจะเปลี่ยนเป็นมิตร เลขนำโชค สอง ห้า แปด